ค่ะสำหรับวันนี้ช่วงสายๆเนาะพี่เพนก็ได้เก็บมะขาม เปรี้ยวนะคะ วันนี้พี่เพนเก็บมะขามเปรี้ยวจะไปขายที่ตลาดเขียว ก็เดี๋ยวพี่เพนจะพามาดูว่าพี่เพนขายยังไง เนี่ยค่ะ ในหนึ่งมัดเนี้ยค่ะ ตอนนี้กำลังอ่อนเลยนะคะ เดี๋ยวเพนหักให้ดู มันยังไม่แก่หรอกค่ะ เม็ดยังอ่อนๆอยู่เลย กำลังจิ้มประจอมจิ้มอะไรเลยอร่อยเลยค่ะ เดี๋ยวดูนะนี่กำลังอร่อยเลยค่ะ ยังไม่แก่นะ บางคนเห็นฝักอย่างนี้ ก็บอกว่าแก่แล้วจริงๆแล้วเขายังไม่แก่นะ เนี่ยค่ะ ก็พี่เพนจะขายอยู่ที่ มัดละสิบบาทนะคะ เนี่ยค่ะ เยอะแยะเลย กินให้จุกไปเลยค่ะสิบบาท ก็แวะมาซื้อกันได้นะคะ ก็อาทิตย์หนึ่งพี่เพนก็จะเก็บไปประมาณสิบ สิบห้ามัดประมาณนี้แหละค่ะ ไม่ได้เก็บไปเยอะ เนี่ยค่ะ ปีนี้มะขามดกมากเลย ถ้าสังเกตดีๆนะคะ เดี๋ยวพี่เพนให้ดู เพราะพี่เพนเก็บไปแล้วล็อตหนึ่งนะคะ เก็บไปเมื่อเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมา เดี๋ยวให้ดู เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ความดกของเขาเลยเยอะมากเลย นี่ เป็นพวงๆเลยค่ะ ถ้าเก็บไว้ขายให้คนที่ซื้อไปทำมะขามเปียกนะคะ เขาซื้อถุงปุ๋ยละห้าสิบบาท ถุงปุ๋ยยูเรียค่ะ ห้าสิบบาท ก็อันนี้เป็น ไปขายเองดีกว่า <laughs> พี่เป็นไปขายเองดีกว่า มัดละสิบบาทนะคะ ก็มันจะคุ้มค่ากว่า ก็เลยคิดว่า น่าจะต้องเก็บไปแล้วล่ะ ตอนแรกก็ไม่คิดจะเก็บไปหรอกค่ะ พอดีมันเป็นต้นที่ติดถนนใหญ่แล้วก็มีผู้โดยสารเยอะค่ะ <laughs> เราก็ได้แบ่งปันไปแล้วระดับหนึ่งนะคะ มีผู้โดยสารเยอะทีละหนึ่งถุงหิ้วสองถุงหิ้วก็ เราก็เลยต้อง <laughs> ก็อยากได้เงินบ้างเนาะ ก็เลยเนี่ยแหละค่ะ ก็เลยต้องทำประมาณนี้แหละค่ะ ก็เก็บไปขายใครสนใจจะกินยังไงก็แวะมานะ นี่ดกๆเลยค่ะกำลังอ่อนๆ ขณะนี้ก็ยังตำน้ำพริกมะขามได้นะคะ พี่เพนลองตำดูแล้วค่ะ เม็ดเขายังอ่อนอยู่เลย เขาไม่ได้ว่าแก่มากมาย ดกจริงๆปีนี้ ตอนแรกตอนแรกต้นนี้นะคะ พี่เพนนึกว่าเขาจะเป็น มะขามหวาน แต่ว่า มันเป็นมะขามเปรี้ยว <laughs> มันเป็นมะขามเปรี้ยวก็เลยไม่ไหวแล้วล่ะ ถ้าไหวก็กว่าจะได้ขายบางที คนที่เขามาเก็บบางทีตอนแรกเขาบอกว่ามาเก็บแต่ถึงเวลาเขาไม่ว่างไม่มาเก็บก็เท่ากับเสียมะมะขามทิ้งไปเปล่าๆ ก็เลยเก็บตอนนี้ดีกว่าค่ะ ความดกของเขานี้เดี๋ยวเยอะเลย เนี่ยค่ะ สนใจยังไงก็แวะมา สิบบาทเท่านั้นค่ะ ไม่แพง เนี่ยกองขนาดนี้สิบบาทใครไม่ซื้อก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้ว เนาะ จิ้มประจอมถ้าคนเขมรบ้านเราก็จะจิ้มประจอมแซ่บๆนะคะ อร่อยอร่อยเลย อาทิตย์นี้น่าจะเก็บไปประมาณสิบมัดนะคะ ยังไงก็แวะมาได้ อุดหนุนได้ที่ตลาดเขียวอบจนะคะ บางทีอาจจะเหลือไปที่กินมอ แต่ส่วนมากไม่ค่อยจะเหลือละค่ะ สำหรับคลิปนี้พี่เพ็งก็สวัสดีจ้า